สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราก็ยังเรียนอยู่ใน unit ที่ 2 The Amazing Body นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันใน lesson ที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษป.4 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของใบความรู้นะคะของวันที่ 23 ถึง 28 สิงหาคมนะคะ สำหรับวันนี้ จะมีคะแนน 10 คะแนนนะคะ คำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนเปิดหนังสือ Smile Book นะคะหน้า 22 นะคะ ดูลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์ตามไปด้วยนะคะ เรียนกันในบทที่ 2 แล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะ ให้ฟัง คลิปเสียงนะคะ สักครู่นะคะ คลิปเสียงนี้นะคะ
Students' Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Fat.
Fat.
Thin.
Thin.
Tall.
Tall.
Short.
Short.
Long hair.
Long hair.
Short hair.
Short hair.
Straight hair.
Straight hair.
Wavy hair.
Wavy hair. เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังและลองฝึกพูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Students' Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Fat.
Fat,
Thin.
thin,
Tall.
tall,
Short.
short,
Long hair.
long hair,
Short hair.
short hair,
Straight hair.
straight hair,
Wavy hair.
wavy hair อ่ะโอเคนะคะสำหรับคำศัพท์นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยแปลว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะดูในภาพนะคะ ภาพนี้ tall ภาพนี้ short tall แปลว่า สูงนะคะ short แปลว่าเตี้ยนะคะ หรือว่าสั้นก็ได้นะคะอ่ะเป็นคำตรงกันข้ามกันนะคะคำนี้ fat แปลว่าอ้วนนะคะ thin แปลว่า ผอมนะคะอ่ะอันนี้ straight hair นะคะ ก็คือผมตรงนั่นเองนะคะ wavy hair นะคะ ก็จะเป็นผมหยิกนั่นเองนะคะ นักเรียนลองทายดูซิว่าครูยุ้ยเป็น straight hair หรือว่า wavy hair ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะอ่ะต่อไปนะคะ long hair ผมยาว short hair ผมสั้นนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของใบงานนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คำชี้แจงของตอนที่1นะคะก็คือให้นักเรียนคัดลอกคำศัพท์ลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะอ่านให้นักเรียนฟังแล้วก็นักเรียนก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ fat อ้วน thin ผอม tall สูง short เตี้ยหรือว่าสั้นก็ได้นะคะ long hair ผมยาว short hair ผมสั้น straight hair ผมตรง wavy hair ผมหยิก อันนี้คือในส่วนของตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนคัดลอกคำศัพท์ลงในสมุดนะคะ ต่อไปตอนที่2นะคะ ให้นักเรียนคัดลอกลงสมุดนะคะ ก็คือจะเป็นการวาดภาพนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่คำศัพท์นะคะ ให้ความหมายตรงกับภาพตามนี้เลยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องวาดภาพ แล้วก็เขียนคำศัพท์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็โยงเส้นจับคู่ ภาพกับคำศัพท์ให้ความหมายตรงกับภาพนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ Subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับนักเรียนที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม อยากจะสอบถามครูยุ้ยก็ โทรมาหาครูยุ้ยได้เลยนะคะ ซึ่งครูยุ้ยได้ให้ไว้เบอร์ไว้ในไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูยุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ